สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับกอล์ฟก็จะมาเปรียบเทียบนะครับรถสองคันนะครับ อ่าก็เป็นรุ่นที่ เราเห็นกันบ่อยแล้วนะครับเป็นนะครับเป็น Wildtrak สองคันนี้ครับที่มาเทียบรุ่นกันนะครับ ก็จะเป็นตัว standard นะครับกับตัวที่มีแพ็กเกจนะครับเป็นตัว standard กับตัวมีแพ็กเกจนะครับ ราคานะครับ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ แพ็กเกจนะครับบวกเพิ่ม ห้าหมื่น บาทอ่าตัวนี้ก็จะมาชนกันนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร อ่ามีจำหน่ายทั้งหมด หก สีนะครับ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทานะครับ ไม่บวกราคานะครับ เป็นสีปกติ สีพิเศษเนี่ยนะครับ ก็จะมีสีขาวมุกนะครับ สีส้มแล้วก็สีเหลืองนะครับ พวกนี้จะบวกเพิ่ม หมื่น บาท แต่คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก๊อฟค่อยไปแยกย่อย แต่คลิปนี้ก๊อฟอยากเอามาให้เทียบกันให้เห็นกันนะครับว่า เราสังเกตตรงไหนว่ารถรุ่นไหนมีแพ็กเกจไม่มีแพ็กเกจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคันที่ไม่มีก่อนเนี่ยถ้าเกิดเราดูข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับแทบจะเรียกว่าเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ตัดเรื่องสติกเกอร์แต่งไว้ก่อนนะ <laughs> นะครับ ตัวเนี้ยจุดสังเกตเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีกล้องเห็นไหม ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้ก็ให้ดูเทียบแบบชัดๆเลยนะครับ ไปกันจุดต่อจุดเลยนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันมีกล้องพร้อมที่ฉีดนะครับ สังเกตจากจุดข้างหน้าก็ตรงนี้ แล้วก็ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์หน้านะครับ สี่จุดก็คือตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ สี่จุด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวไม่มีแพ็กเกจจะไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะครับ อันนี้ข้อแตกต่างนะนะครับ เราสังเกตจากข้างหน้า อ่า เรามาดูข้างๆ มาดูในมุมใกล้ๆ ล้อเนี่ยทุกอย่างเหมือนกัน นะครับ นะครับ ล้อเป็นเหมือนกัน จุดเด่นของ Wildtrak นะครับ คือเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็เป็นโช้ค monotube นะครับ อันนี้ ข้อแตกต่าง นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เราสังเกตตัวนี้ ตัวไม่มีแพ็คจะไม่มีนะครับ แล้วก็นี่นะครับ กระจกตัวนี้จะไม่มี blind spot นะ ตัวมีแพ็กเกจนะครับ ก็จะมีเห็นไหม มีตัว blind spot เพิ่มขึ้นมานะครับ smart key มีเหมือนกันนะครับ ตัวเรื่องของล็อกอ่าเป็น smart key มีเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน เห็นไหมมีเหมือนกัน เรามาดู ข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังเนี่ย ถ้าถามก๊อฟจริงๆเนี่ยดูไม่รู้เลย นะครับ ดูนี่คือดูไม่รู้เลย อ่า เพราะว่า Wildtrak นะครับ อุปกรณ์มาตรฐานของตัว Wildtrak นะคือเขาจะมีกล้องอยู่แล้ว นะครับมีกล้องถอย นะครับฝั่งที่โลโก้นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ นะครับ อ่าเนี่ย เป็นมาตรฐานเลย ของทั้งสองรุ่นนะครับก็พูดเรามาสรุปเลยนะครับ ภายนอกเนี่ยที่เราเห็นนะครับตัวมีแพ็คกับไม่มีแพ็ค นะครับก็จะเป็นเรื่องกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็คือติดอยู่ตรงกระจังหน้านะครับตรง กระจกมองข้างนะครับ อันนี้คือความต่างนะครับแล้วก็ภายนอกก็จะเป็นเรื่องของตัว blind spot นะครับที่อยู่ที่กระจก เรามาดู ว่าพายดูนะครับ อันนี้ก็แป๊บนึงนะครับขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเอารถลูกค้าไปส่งมอบนะครับ รถสีดำด้วยต้องดูแล ครับ แป๊บหนึ่งครับ ขอเลื่อนก่อนอ่ะ ก็สตาร์ทรถให้ดูนะครับ เปิดไฟ มันจะได้สว่างขึ้นนะครับ สิ่งที่เรามาดูนะครับ เรื่องของ คันนี้ นะคันนี้ไม่คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับคันนี้ไม่ ไม่มีแพ็ค นะครับสังเกตดีๆที่พวงมาลัยนะครับตัวนี้จะเป็น cruise control อ่าตัวนี้จะเป็น cruise control นะครับ เรามาดูนี่ความแตกต่าง ความแตกต่างจริงๆมันจะอยู่กันที่ในนี้ นะครับ แรงมากพัดลม เข้ามาดูที่ setting นะครับอ่ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ลูกค้าก่อน จะได้เทียบง่ายๆ ครับ
ตั้งเป็นภาษาไทย
โอเค ตั้งเป็นภาษาไทย เห็นไหมครับ ตัวช่วยการขับขี่ นะครับมันก็จะมีแค่ออโต้โฮกับตัวหน่วงกล้องกล้องหลังนะครับ ไม่มีอะไรในตัวช่วยการขับขี่มากมายนะครับก็เป็นเบสพื้นฐาน นะครับส่วนเรื่องที่มีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับก็คือ สตาร์ทรถจากแอปได้เหมือนกันนะครับอ่า Wildtrak ก็สั่งพับกระจกได้นะครับเนี่ยเราเปิดใช้งานได้ก็ กดรีโมทนะครับหรือใช้ smart key ก็พับกระจกได้ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ก๊อฟจะให้ดูหลักๆเลยคือเนี่ย มันจะมีเรื่องของความต่างเรื่องของเมนูตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรานะครับปิดแอร์ก่อนเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปดูคันที่มีแพ็กเกจกัน คลิปนี้ไม่ยาวนะ เดี๋ยวส่วนคลิปรีวิวเนี่ย เดี๋ยวก็ไปรีวิวให้นะครับ อันนี้ก็มาให้ดูความต่างก่อนนะครับ ไม่มีแพ็กเกจนะครับ คันนี้นะ อ่า เทียบง่ายๆนะครับ ก็คือคันนี้ไม่มีแพ็กเกจนะ จะมีแค่ cruise control นะครับ อ่ะ เรามาขึ้น ถอดรองเท้าก่อนนะครับ อึ๊บ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาคันนี้ไปส่ง คันที่มีแพ็กเกจนะครับ ขึ้นรถเจ้าของรถต้องถอดรองเท้าก่อน ขออนุญาตนะครับ ตัวจอเนี้ยเหมือนกัน เห็นไหมครับ ภาพมันโฟกัสไหมอ่ะ เห็นไหมครับพวงมาลัยเนี่ยต่างกันแล้วนะครับ เพราะตัวเนี้ยตอนเรามีแพ็กเกจปุ๊บมันจะมี Adaptive นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ แบบ รักษาระยะห่างพร้อม Stop and Go นะ แล้วก็ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ เห็นไหมมีตัวเลนด้วยนะครับ เนี่ยความต่างนะครับ เอาแบบให้ให้เห็นกันนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าบางทีลูกค้ามองว่าเอ้ยห้าหมื่นคุ้มไหมอ่า แล้วก็นี่นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบองศานะครับ ตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็มีรายละเอียดนะครับ ก็ให้กด ดูได้นะครับ ดูกล้องแต่ละจุดได้ ออโต้โฮมีเหมือนกันนะครับ เป็นมาตรฐานนำมาดูที่ตั้งค่านะครับ ช่วยกันขับขี่ อันนี้ออกมา ออกมาเต็มนะครับ อารมณ์เหมือน เอ่อ Wildtrak ตัวท็อปนะครับ มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ออโต้โฮมีเหมือนกัน ระบบควบคุมความเร็วเห็นไหมครับ แบบรักษาระยะห่าง คือเราเลือกได้นะครับ ตัวนี้จะเลือกได้แบบ cruise control ปกติหรือรักษาระยะห่างนะครับ และเรายังเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางนะครับ ไม่เอาก็ได้ แค่รักษาระยะห่างก็ได้นะครับ ระบบนะครับ เป็นตัวเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ก็เป็นพวกเกี่ยวกับเอ่อ เหมือนระบบของ Pre-collision นะครับพวก เอ อี บี นะครับ เกี่ยวกับเตือนระยะกันชนด้านหน้านะครับ เราจะเอาอันไหนใช้อันไหนนะครับ เราเลือกได้หมดเลยนะ ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเห็นไหมครับ ตัวนี้ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ มีให้ทั้งเตือนทั้งดึงนะครับ ก็ใช้งานได้ หน่วงกล้องหลังนี่มีเหมือนกันเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้มี blind spot นะครับ จุดบอด มีนี่ เซ็นเซอร์ช่วยจอดเห็นไหมครับ ตัวนี้มันเปิดได้ทั้งหน้าทั้งหลัง ระบบตรวจจับนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ มันมันมันติดเนาะ อาจจะอาจจะเห็นเป็นตัวหนังสือเบอร์เบอร์นิดนึงนะครับ ก็ขออนุญาตอ่านอ่านให้แล้วกันนะครับ ไม่ไม่อยากถอดของรถลูกค้านะ เอ่อระบบตรวจจับนะขนาดถอยออกจากช่องจอดนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีมาให้นะครับ ระบบช่วยเบรกขนาดถอยหลังนะครับ เกิดเราถอยไปปุ๊บ มีรถหรือมีอะไรตัดมาเนี่ยครับ รถจะเบรกให้อัตโนมัตินะครับสองวินะครับอ่ะแล้วก็ให้เรามาเหยียบเบรกเอง แล้วก็ระบบเตือนนะครับ ผู้ขับขี่จริงๆเนี่ยอะไรที่เราต้องการเนี่ยเห็นไหมครับ เราสามารถกดดูได้นะครับ ที่ตัว i ข้างหลังเห็นไหม อันนี้คือระบบนะครับที่คุณลูกค้าจ่าย ห้าหมื่น เราก็มาทำคลิปนี้เพื่อให้ลูกค้าดูนะครับ ส่วนเนี่ยเห็นไหมระบบการใช้รถมีเหมือนกัน ทุกอย่างมีเหมือนกันนะครับ ที่เหลือระบบอย่างอื่นมีเหมือนกันแล้ว ไฟตกแต่งห้องโดยสารก็มีเหมือนกันนะครับ สวยงามสว่างไสว นะครับ ก็ทุกจุดเหมือนเดิม ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ เรื่องของการที่ก๊อฟเอามาเทียบนะครับ ให้ดู นะ ระหว่าง สองรุ่นนะครับ ต้องบอกก่อนเลยตอนนี้ก็ก็เป็นเป็นเป็นรุ่นขายนะครับณปัจจุบันแหละ นะครับ อ่าก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง Wildtrak นะครับ Standard หนึ่งศูนย์สี่เก้านะครับกับ Wildtrak นะครับตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับ ก็บวกไป ห้าหมื่น นะครับก็หนึ่งศูนย์เก้าเก้านะครับอันนี้เราจะไม่พูดถึงราคาของตัวสีพิเศษนะ อ่า ก็ หวังว่านะครับคลิปนี้จะมี ประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนนะครับ ห้าหมื่น ถามว่าเพิ่มคุ้มไหมคุ้ม คุ้มมากๆถ้าเราซื้อไปแล้วเราใช้ แต่ถ้าเราซื้อไปแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ใช้นะครับเราสามารถเลือกที่จะเซฟเงิน ห้าหมื่น ตรงนี้ได้นะครับถ้าพูดกันจริงๆมองง่ายๆ ห้าหมื่น นี่เกือบค่างวดเกือบครึ่งปีเนาะประมาณ สี่เดือนห้าเดือนแล้วใช่ไหมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับยังไงนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับก็ จะมารีวิวรถนะครับก็อาจจะเป็นสองคันนี้ก่อนนะครับแล้วก็ยังมีรถที่ก๊อฟรีวิวนะครับนี่ นะครับรอส่งมอบอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในตู้นั้นจะเป็นคันสีส้มนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่าก๊อฟจะลงคลิปไหนได้ก่อนนะครับก็ มีให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเปิดกระดิ่งให้ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะยังไงนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ